สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทั้งสามคนวอร์มครับ
คิมครับ
ฟิล์มครับ
วันนี้พวกเรามา ปรางค์กู่สวนแตงครับ เชิญไปรับชมสถานที่กันเลยนะครับ
ครับ
เอ๋มึงเบิ่งหนก นกมันเต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทั้งสามคน วอร์มครับ
ฟิล์มครับ
คิมครับ โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมค่ายคิมคุง Channel นะครับ วันนี้ครูช่อง Kru Upload ให้ผมมาทำคลิปรีวิว อะไรครับ
สถานที่ครับ
รีวิวสถานที่ครับ
สถานที่ชื่อ
กุปางกว่า
ปางปาง
สวัสดีครับอยู่กับผม